จะเขียนสถานที่ที่ไหน
ฮะ
เขียนสถานที่ที่ไหน
อันร้านไอ้ก็ตำนาน
อ๋อ
นี่เดี๋ยวเข้าไป
รอดนั่น
อ๋อ
จ้า อืมใส่เยอะๆนะคะ ไฟสักครู่ออกค่ะ
สีขาวเหมือนไข่เป็ดเลย
เออนะตีตี
อุปกรณ์
อันนี้จะได้แล้วนะคะ
ก็ไปร้านไหนได้นี้ด้วย
เข้าเพลงอยู่แล้วแล้วยกคุณเชื่อ
โอเค ยักษ์พอดีอะใครจะน้อย แท่งกะทิก็รัดไปแต่ ถ้าแท่งกะทิเห็นหน่อยนี่
อ๋อ
จากข้างในจะรวยกว่า ต้องรอไฟ เอาใส่อันนั้นเลย
ฮะ
ใส่
แย่มาเลยค่ะ
แย่เลย
ล้างมือแล้วนะเจ้า
จ้า
ล้างเหมือนกันเจ้า
ชอบอันไหนก็ใส่อันนั้น
อุ้ยอะไร
ไอ้เลี้ยวมันทำไมตั้งจุดเดิม
ท่านไปล่ะ
ลูกค้า เอาตาม
ของแม่ของแม่
ก่อนเด้อ เราไม่ใส่หอมเพราะเราไม่ชอบหอม
อ๋อจ้ะ
เจ้า ที่ไฟมันเหมือนแตกเด้อเราก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันนิ่งละลูกเดี๋ยวมันนิ่งละ โอ้
เอาออกเลยต้องเดี๋ยว
เอาเอาอันนี้เนอะจุ่มนะ
ยังไม่สุกอ่ะ
ใจเย็นๆสิครับ
มันยังไม่สุก
ค้าทั้งหลายเจ้า
กินไปกินมาแล้ว
อันอันก้นเบาหมด
พี่ค่ะ
อะไรกันค่ะ
ยัมมี่ยัมมี่
เออ
ขอโทษ ไปแล้ว
กูละสวง
เนี่ย
เดี๋ยวนี้ไปแฝง
ว่า
ที่ไหนมาเนี่ย
ผู้หนูนะ คนมาที่ข้างเจอแล้วก็อยากหิว
อืมกูต้อยอันนี้อย่าง
เออ จ้ะ อันนั้นม่วงเจ้า
และอันนั้นมันเหลือง
มันอันนั้นนั่นลูกอะไรอย่างอ่ะฟักทอง อร่อยไหม
เหลือจ๋า จ๋าจ้าเนี่ยเป่งเป่งไปร้อยพี่
อ๋อ อ๋อ มันจะโยกดันขึ้นมาเลยมั้งคะค่ะ
เอาเลยเอาเลย ควันให้มันแวดกันก่อน แล้วก็ถึงเอาออก ถ้ามาอั้นมันจะมางาม
มาจุบเลี้ยงกันนะวะ
เจ้าต้องแวดแวด นั่น
มก
นั่น
เป็นงานปัญหาต่อ
เออน่ะเอาแวดแวดอะลูก นั่นเก่งจัง
หมางามกว่าฮะ
ตัวเก้านะมาตัก
หน้าที่ไอ้ต่อยังเหมือนมาหมุนเนี่ยหมุนเตาอะ
นั่นเอาละเอาละ
ตัวไปเต้น
สักลูก
ตัวแบบ
ไอ้มีหน้าที่แค่อย่างเดียวนะ
อืม
ขอบคุณค่ะ คนก็สวย
ทำอะไรก็สวย แล้วดูฉันปั้นซาลาเปาเขาแล้ว
โอ้สวยสวย
เออ มันดึงจวนปั้นมาอย่างนี้ โอ้ยอันนี้สวยมากเลยล้อมแบบเนี้ย จี
อันนี้งาม
อันสุดท้ายนี่งามขนาด
เลิศ ถ้าพวกใหญ่